สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมถั่วแปบสำหรับทำขาย สูตรนี้ไส้เยอะแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมคั่วงาก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่งาขาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยงาดำหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแทนก็ได้นะคะ จากนั้นจุดแก๊สขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการคั่วค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ วิธีสังเกตว่างาของเราใช้ได้หรือยังนะคะ เราก็จะสังเกตตรงงาขาวนะคะ เขาก็จะเริ่ม เปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สยกออกได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคั่วงาได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำงานะคะ มาบุบพอแตกๆ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดนะคะ บุบพอแตกๆ พอให้มีกลิ่นหอม พอได้งาแล้วนะคะ เราก็จะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นวิธีการนึ่งถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะนำถั่วเขียวเลาะเปลือกจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็แช่น้ำให้นิ่ม ใช้เวลาแช่ประมาณ ห้า ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ พอแช่ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมานึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะนึ่งใส่ซึ้งรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำรูตรงกลางนะคะ เพื่อให้ไอน้ำระเหยขึ้นมาค่ะ ใช้ผ้าคลุมไว้นะคะ ปิดฝาใช้เวลานึ่งด้วยไฟแรงประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอถั่วสุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของ แป้งค่ะ เราก็จะนำแป้งข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัมมา ทยอยใส่น้ำ น้ำสะอาดนะคะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องปกติจำนวน สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ทยอยใส่ลงไป สลับกับการนวดแป้งนะคะ สำหรับการใส่น้ำนะคะ แป้งแต่ละที่แต่ละล็อตก็จะมีความชื้นที่แตกต่างกัน เพื่อนๆสามารถบวกลบได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรานวดแป้งมาเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลานวดประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งของเราเนียนนุ่มนะคะ ลักษณะแป้งก็จะเหนียวนุ่ม สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ค่ะ ได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับถั่วของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีด้วยไฟแรงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะนำมาเทใส่ถาดไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งถั่วเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเราจะเก็บไว้สำหรับทำไส้ ส่วนที่สองเราจะเก็บไว้สำหรับคลุกขนมค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมะพร้าวทึนทึกนะคะ มาขูดเป็นเส้นฝอยๆค่ะ โดยการใช้มือแมวนะคะ นี่ค่ะ ขูดแบบนี้ค่ะ ขูดให้เป็นเส้นฝอยๆค่ะ ค่ะ พอเราได้มะพร้าวมานะคะ มะพร้าวที่ใช้วันนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมานึ่งนะคะ นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ ห้า นาที เพื่อไม่ให้มะพร้าวของเราปูดเสียเร็วค่ะ ค่ะ สำหรับมะพร้าวของเราก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ ใช้เวลานึ่งไม่นานค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยเกลือลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เพื่อให้มะพร้าวของเรามีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่มนะคะ จากนั้นก็นำถั่วมาคลุกรวมกันเลยค่ะ ส่วนนี้เราจะเก็บไว้สำหรับคลุกขนมนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเตรียมต้มขนมกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเตรียมต้มขนมกันนะคะ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ ทำก้อนที่ไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่ไปนะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆ แล้วก็แผ่ให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาต้มเลยค่ะ การต้มก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยจะได้มีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็จะหย่อนแป้งลงไปต้มเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆค่ะ แป้งก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แสดงว่าแป้งของเราสุกได้ที่แล้วค่ะ แต่เรายังจะไม่ตักขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะต้มต่อสักประมาณหนึ่งนาทีถึงสองนาที เพื่อให้แน่ใจว่าแป้งของเราสุกได้ที่ค่ะ พอสุกได้ที่ตามที่เราต้องการนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักออกเลยนะคะ นำไปวางตรงไส้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะตักไส้ถั่วเหลืองนะคะ ที่เราแบ่งไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สามารถใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็เนี่ยค่ะ พับเข้าหากันค่ะ บีบเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาติดกันค่ะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ ค่ะสำหรับขนมถั่วแปบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญคือแป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาเราทานนะคะ เราก็จะเสิร์ฟคู่กับน้ำตาลงาแบบนี้ค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สองช้อนโต๊ะตามด้วยงาขาวงาดำที่เราคั่วก่อนหน้านั้นค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็โรยน้ำตาลลงไป ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้ ก็เป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ